เราไม่ต้องเลือกเยอะขนาดนั้นก็ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะขนาดนั้น เพียงแค่เรามีกลยุทธ์ในการเลือกที่ดีแค่นั้นก็พอแล้ว จัดอันดับคณะยังไงให้ไม่หลุดแน่นอนไม่ต้องลุ้น
JanYourDiary JanYourDiary
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JanYourDiary นะคะ วันนี้มาอย่าง happy พร้อมน้องไดโนเสาร์เพราะว่าตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่ทุกคนน่าจะสอบเสร็จแล้ว แล้วก็คะแนนออกมาแล้วด้วย ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกับทุกคนว่าทุกคนเก่งมากเลยนะ ที่สามารถผ่านพ้นช่วงที่มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์มาได้จนถึงตอนนี้มีชีวิตอยู่รอดถึงตอนนี้ได้คือเก่งมากๆตบมือให้ตัวเอง 20 ทีนะคะ หลังจากที่เปิดคะแนนแล้วเนี่ยคะแนนทุกคนเป็นยังไงบ้างเอ่ยคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าหลังจากที่เรารู้คะแนนแล้วใช่ไหมเรามีวิธีการจัดลำดับการเลือกคณะยังไง ให้มั่นใจได้เลยว่ามีมหาลัยเรียนแน่นอนไม่หลุดไปไหนอย่างแน่นอน เทคนิควันนี้นะคะก็คือเป็นเทคนิคของเราที่เราใช้ในการจัดอันดับของเราจริงๆ ดังนั้นใครที่มีเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมที่ตัวเองเคยใช้มาก่อนอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเผื่อว่าแบบน้องๆรุ่นต่อไปมาดูคลิปก็จะได้แนวคิดในการเลือกคณะมาเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ ไปดูกันเลยดีกว่า เราจะไม่บอกนะคะว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่เพราะว่าเราเคยเปิดคะแนนไปแล้วตรงคลิปนี้เลย ทุกคนสามารถจิ้มไปดูคะแนนของเราได้นะคะ เวลาเลือกคณะเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกได้ทั้งหมด 10 อันดับด้วยกัน อาจจะคณะเดียวกันแต่ว่าคนละมหาลัย หรือว่ามหาลัยเดียวกันคนละคณะ หรืออาจจะมหาลัยเดียวกันคณะเดียวกันแต่คนละรอบ ก็สามารถรวมอยู่ใน 10 อันดับนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ วิธีการเลือกวิธีการใช้เว็บ MyTcas เราเคยทำคลิปไว้แล้วสามารถจิ้มไปดูได้ตรงนี้เลยนะคะตอนนี้ก็คือเป็นอันดับที่เราใช้เลือกเองด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครเคยดูคลิปนี้แล้ว หรือว่าไปดูแล้วกลับมาแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะได้เห็นว่าเราอะเลือกไปแค่ 3 ลำดับเท่านั้น เราไม่จำเป็นต้องเลือกครบทั้ง 10 อันดับ เราก็มีสิทธิ์ติดมหาลัยได้นะคะ เพียงแค่เรามีกลยุทธ์ในการเลือกที่ดีแค่นั้นก็พอแล้ว ซึ่งวันนี้นี่แหละเราก็จะมาแบบแบ่งปันกลยุทธ์ให้กับทุกคนนะคะเราเลือกได้ 10 อันดับใช่ไหมที่บอกไปแล้วเราก็ต้องจ่ายเงินในแต่ละอันดับที่เราเลือกเลยนะคะ ดังนั้นยิ่งเลือกเยอะก็ต้องยิ่งจ่ายเงินเยอะ จะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราไม่ต้องเลือกเยอะขนาดนั้นก็ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะขนาดนั้น แต่ก็ยังติดมหาลัยใช่ไหมโอเค สิ่งแรกที่เราอยากให้ทุกคนทำนะคะ นั่นก็คือการ list คณะที่เราสนใจออกมาก่อนว่าเราอะสนใจคณะไหนอยู่บ้าง เพราะว่าแต่ละคณะมันก็จะมีเกณฑ์ในการดูคะแนนที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ พอเรารู้ว่าเราอะอยากจะเข้าคณะแพทย์ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเราต้องใช้คะแนนตัวไหนบ้าง แล้วก็มีการคำนวณคะแนนยังไงบ้างนะคะ อย่างสมมติว่าเราเป็นคณะแพทย์อะเราก็ใช้9สามัญแล้วก็กสพท โดยทุกวันนี้เราไม่ต้องคำนวณเองแล้ว เพราะว่าเรามีแบบโปรแกรมคำนวณคะแนนแบบมากมายไปหมดเลย ทั้งแบบเด็กดีหรือว่าอะไรก็ตามที่ทุกคนใช้กัน ก็สามารถพิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยว่าเป็นโปรแกรมคำนวณคะแนนต่างๆ มันก็จะแบบเด้งขึ้นมาให้ จนเราได้คะแนนแบบ final สุดท้ายของตัวเองออกมาแล้วว่าเราจะใช้คะแนนนี้ในการเปรียบเทียบกับคะแนนปีก่อนๆเพื่อที่จะดูว่าเรามีสิทธิ์ติดคณะนี้หรือเปล่านั่นเองพอเราได้ก้อนคะแนนก้อนนี้ออกมาแล้วอ่ะขั้นตอนต่อไปก็คือการเปรียบเทียบคะแนนตัวเองกับคะแนนปีก่อนๆของคณะที่เราสนใจค่ะสมมติว่าคะแนนปีนี้เราได้60คะแนนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูของปี64ว่าคะแนนต่ำสุดของปี64ที่สามารถเข้าคณะแพทย์ได้อะมันมีกี่คะแนนแล้วเราอะพอจะเอื้อมไปถึงไหมวิธีการดูง่ายๆเลยก็คือไม่ให้คะแนนเราอะต่ำกว่าคะแนนต่ำสุดของปีที่แล้วแต่ว่าปกติแล้วอะเราไม่ดูย้อนหลังกันแค่ปีเดียวแต่เราจะดูไปประมาณ 2-3 ปีค่ะทุกคนแสดงว่าถ้าเกิดปีนี้ปี65ใช่ไหมเราก็จะดูคะแนนต่ำสุดย้อนหลังไปถึงปี64 63แล้วก็อาจจะแบบแวบไปดู62ด้วยนะคะ วิธีการดูว่า safe แค่ไหนถ้าเกิดย้อนกลับไป3ปีย้อนหลังคะแนนเรามากกว่าคะแนนต่ำสุดของทั้ง3ปีย้อนหลังแบบทุกปีเลยอ่ะอันเนี้ยคือ safe ในระดับหนึ่งเลยก็คือเลือกเก็บไว้ในลำดับของเราได้แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปบางปีก็เกินบางปีก็ไม่ถึงให้ดูว่าไอ้ที่ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดคะแนนเราอ่ะต่ำกว่าคะแนนต่ำสุดของเขาอ่ะตั้งแต่แบบ 3-4 คะแนนขึ้นไปอ่ะอันเนี้ยคือเริ่มมีความเสี่ยงแหละคือไม่ได้ safe เหมือนอันแรกแต่นี้คือแบบเริ่มเป็นโซนสีส้มมีความเสี่ยงที่เอ้ยปีนี้ถ้าเกิดคะแนนมันเกิดเฟ้อขึ้นมาเราอาจจะไม่ติดก็ได้แต่อันเนี้ยเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ใน list เราได้อยู่กับอีกกรณีหนึ่งที่พอมองย้อนกลับไป3ปีย้อนหลังเนี่ยคะแนนเราไม่ถึงเลยคือห่างชั้นกับคะแนนของปีก่อนๆไปทุกปีเลยแล้วก็ห่างไปเยอะมากๆแบบ5 6 7 8คะแนนขึ้นไปอะไรเงี้ยอันนี้คือตัดทิ้งนะคะทุกคนเป็นเราเราจะไม่เสี่ยงเอามันขึ้นมาด้วยซ้ำอะแต่ถ้าเกิดคะแนนเราอะน้อยกว่าคะแนนปีก่อนๆทุกปีเลยนะแต่ว่าแค่แบบ 1-2 คะแนนอะไรเงี้ยอันเนี้ยเรายังพอที่จะแบบเอาวะสู้ตายเสี่ยงหยิบมันขึ้นมาใส่อยู่ในลำดับของเราอยู่บ้างยังโอเคแต่ถ้าเกิดแบบไม่ถึงไป5 6 7 8คะแนนอย่างเงี้ยไม่เอานะคะทุกคนตัดทิ้งไปได้เลยแต่ถ้าเกิดใครมีช่องเหลือก็อาจจะหยิบไปใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่ความสะดวกแต่ถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำเราก็จะได้ list มาจำนวนหนึ่งซึ่ง list เนี้ยจะเป็น list ที่คะแนนเราน่าจะถึงกับ2คืออันเนี้ยเป็นคณะที่เราสนใจแล้วก็มหาลัยที่เราอยากได้ต่อมาเราก็จะเอาไอ้ก้อนคณะก้อนมหาลัยเนี้ยมาจัดลำดับและว่าเราจะเรียงยังไงดี วิธีการเรียงของเรานะคะก้อนนี้ที่เราเลือกมามันคือคะแนนที่เรามีโอกาสถึงอยู่บ้างแล้วใช่ไหมดังนั้นไอ้ช่องแรกอันดับหนึ่งที่เราจะใส่เลยเราจะใส่ตัวที่เราอยากได้ที่สุดโดยไม่คำนึงถึงคะแนนไม่คำนึงถึงอะไรเลยอะแบบว่าต่อให้ความน่าจะเป็นที่จะติดมันอาจจะน้อยกว่าคณะอื่นๆที่เราเลือกมาแต่ถ้ามันเป็นมหาลัยที่เราต้องการคณะที่เราต้องการจริงๆเราจะใส่ไว้อันดับหนึ่งเผื่อฟลุกนะคะเผื่อปีนั้นคะแนนฝืดอะไรเงี้ยแล้วเราเฮ้ยได้พอดีแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่อันดับหนึ่งอ่ะมันอาจจะหลุดได้เพราะงั้นอะไรที่เราชอบไว้อันดับหนึ่งได้เลยค่ะพุ่งตรงไปเลยแล้วก็ไล่ตามที่เราชอบมาคือเราว่าไอ้ที่เราหยิบออกมาพวกนี้มันเป็นก้อนที่ คะแนนเราพอถึงอยู่แล้วอะเพราะงั้นเอาแค่สิ่งที่เราอยากเรียนอะดีกว่าพอเราใส่อันดับที่เราชอบหมดแล้วอะอย่าให้ช่องเต็มนะทุกคน หาที่เหลือไว้ประมาณ 3-4 ช่อง ไว้ใส่คณะที่เราจะติดแน่ๆ ติดแน่ๆที่เนี้ยหมายความว่าเอาคะแนนของเราไปเทียบกับคะแนน 2 ปีที่แล้วย้อนหลังกลับไปอะคะแนนเราจะต้องมากกว่าคะแนนปีที่แล้วแล้วแบบ 6 คะแนน 7 คะแนนขึ้นไปทุกปีเลย คือแบบยังไงก็เกินยังไงก็คะแนนเหลือเฟือ ถ้าเกิดกลัวว่าข้างบนอ่ะมันอาจจะมีโอกาสไม่ติดสูงอะไรเงี้ย ก็อาจจะเอาคณะพวกเนี้ยปิดท้ายไว้ด้วยเผื่อไว้นะคะเผื่อกรณีแบบอยู่ๆแต้มบุญหายไปไหนหมดไม่รู้ไม่ติดอะไรเลย อย่างน้อยไอ้คณะกองสุดท้ายเนี่ยก็จะช่วยเราได้ แต่ว่าไอ้คณะกองสุดท้ายเนี่ยก็คือต้องเลือกคณะที่เรายังพอมีความสนใจอยู่ด้วยเหมือนกันนะ อย่างเราอ่ะเราเลือกแพทย์ไปใช่ไหมแล้วไอ้อันสุดท้ายที่เราเลือกปิดท้ายไว้อ่ะคือเราเลือกเป็นทันตะ คือต่อให้ไม่ได้เรียนแพทย์แบบสมมติคะแนนไม่ถึงแพทย์อะอย่างน้อยถ้าได้เรียนทันตะเราก็คงจะไม่เสียใจมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาปิดท้ายไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ คณะปิดท้ายเนี่ยก็คือต้องเป็นคณะที่เรามั่นใจว่าติดชัวร์ๆนะ ไม่ใช่เอาคณะที่เราโอกาสติดก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยมาปิดท้ายก็ไม่ได้นะคะ ทุกคน เอาคณะที่เรามั่นใจว่าจะติดชัวร์ๆซึ่งพอเราเรียงลำดับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดจ่ายเงินได้เลย อันนี้ก็คือจะไปอยู่ในคลิป MyTcas อันเดิมทุกคนสามารถไปดูได้ ตอนประกาศผลอ่ะเขาจะมีโอกาสให้เราเลือกประมวลผลครั้งที่2ค่ะปีเรา ประมวลผลครั้งที่2ก็คือเป็นเหมือนการกลับไปเช็คอันดับอีกครั้งหนึ่งเผื่อว่ามีใครสละสิทธิ์อะไรเงี้ยเราก็จะไปเสียบอันดับเขาแทน เราอธิบายไว้เรียบร้อยในคลิปนั้นแล้วนะไปฟังได้เลยนะคะเราเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายคณะที่เราสนใจตั้งแต่ก่อนที่จะไปสอบแล้วแหละ เพราะงั้นปัจจัยสำคัญในการเลือกอันดับเนี่ยมันอยู่ที่ตัวมหาลัยเป็นส่วนใหญ่เลย เราก็ต้องดูให้ดีว่ามหาลัยที่เราสนใจจะไปเรียนเนี่ยเราสะดวกเดินทางมากแค่ไหน มันบรรยากาศดีไหมเข้ากับเราหรือเปล่าสังคมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งการที่เราจะรู้ได้ว่ามันเข้ากับเราไหมแล้วคือต้องลองไปเหยียบมหาลัยนั้นๆก่อนเนาะน้องๆปีต่อๆไปถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ลองแบบไปเข้าค่ายหรือว่าไปเดินทัวร์มหาลัยสักนิดนึงว่าแบบเอ้ยบรรยากาศของมอเนี่ยมันเข้ากับเราไหมเราอยู่ที่เนี่ยเราเรียนที่นี่ตลอด4ปีหรือ6ปีเนี่ยเราจะแฮปปี้กับมันหรือเปล่า มันก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ทำให้เราเลือกมหาลัยที่เราสนใจได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ติดคณะที่ตัวเองหวังมหาลัยที่ตัวเองหวังนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วย ใครที่มีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อเรามาได้ผ่านทาง IG หรือว่าคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ จะพยายามตอบให้ได้ครบทุกข้อความเลยค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย